สวัสดีครับพ้อกันคือเก่าครับกับคน ผู้น้อยเกือบร้อยโลคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดนะครับผม พี่น้องครับอ่าเมื่อนี้ผมก็มีเคล็ดลับดีๆสิมาให้พี่น้อง สู่พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับผม ครับเมื่อนี้ พอดีหนู หนูตามบ้านเขาอะพี่น้องตามบ้านตามห้องนะครับ ที่เขา เห็นมันกุนจานหากัดเสียกันอย่างว่าว่ากันครับ เวลาเขาไปดักเอากาวไปยังไปดักแล้วมันก็บ่เบิดนะครับ พี่น้อง เพราะว่า มันก็ พอจะถือเรามันกันเหม็นมันก็ยังที่เฮาเฮาบ่ได้ไปยาม นะครับ ถ้าเป็นกาวเนาะพี่น้องมันจะเหม็นเนาะแต่ว่าผมมีเคล็ดลับดีๆครับ พี่น้อง ผมสิเฮ็ดวิธีการแบบว่าขวด นะครับเคล็ดลับของมันก็มีท่อ พี วี ซี อ่ารุ่นนิ้วครึ่งหรือว่าสองนิ้วเนี่ยครับนิ้วรุ่นนิ้วครึ่งหรือสองนิ้วเนี่ย ท่อ พี วี ซี ครับผม แล้วก็ขวด นะครับ นี่เลยพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น เอามาเพื่อเพื่อเจาะนะครับ หัวแรงนะครับ เจาะอันนี้ก็คือตัวยิงกาวห่อนนะครับ ครับเฮาสิมาติดตามนะครับก่อนสิเบิ่งก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันคือเก่านะครับพี่น้อง นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็ ฝากพี่น้องไว้คือเก่านะครับเคล็ดลับดีๆก็สินำมาบอกคือเก่าครับผม นะครับเฮามาติดตามวิธีการทำเลยครับผม นะครับก่อนอื่นเฮาก็สิมาตัด ตัดท่อตรงนี้ให้มันเฉียงๆก่อนครับพี่น้องตัดให้เฉียงเนาะพี่น้องเนาะให้เฉียงประมาณสี่สิบองศานะครับพี่น้องเนาะเฮาก็สิตัด ครับพอเขาก็ เอาขึ้นมาทาบนี่เลยพี่น้อง ทาบแล้วเขาก็ฉีดไปบงเลยครับผม ฉีดบงตามนี้เลยครับ นะครับฉีดติดแบบนี้เลยพี่น้องแล้วเขาใส่ใบคัตเตอร์ตัดนี่เลยครับ แล้วก็เจาะหูตรงนี้นะครับพี่น้อง เจาะหูตรงนี้นะครับ ครับเจาะหูนี่เลย ใส่เลยครับ นะครับเอาแผ่นพลาสติกนะพี่น้องแผ่นพลาสติกตัดเอาแผ่นไอ้ไข่เลยครับผม แล้วผมก็จะมาปัดเอามากตามนี้เลย นะครับแล้วก็จะใส่ กรรไกรตัดตามข้องมากเลยครับผม นะครับพี่น้อง ตัดตามข้องนี้เลยครับ ตรงนี้ ครับจอหูเห็นเป็นสีได้พี่น้องนะ <coughs> นะครับหลังจากที่เขาเจาะหูสองอัน นี่แล้วเขาก็ เอาสอดสายรัดตัวนี้ครับสายรัด ใส่เลย นะครับสอดสายรัด นะครับอยู่ประมาณนี้ได้พี่น้อง แล้วก็ตัดเลยพี่น้อง นี่ นะครับอายุประมาณนี้ครับ นะครับพี่น้องเวลาเขาเอาแล้วเขาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็เอาทางลิ้นมันเนี่ยครับเข้าไปในขวดเลยครับนะครับในขวดนะครับซุปเข้าไปแล้วนะครับใส่กาวห่อนนี่ นะครับใส่กาวห่อนนี่ตรงนี้ ยิงกาวห่อนล้อมไว้เลยครับ ครับยิงกาวห่อนใส่เลยพี่น้อง นะครับดักใส่ยิงกาวห่อนใส่เลยพี่น้อง ตำนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องเวลาหนู นะครับเวลา มาว่างกันบ่เวลาหนูเขามันก็จะมาส้นตัวนี้พี่น้องนะครับ ส้นลิ้นตัวนี้เข้าไปเวลานั้นมันก็ออกมาได้ครับ นะครับดักหนูตามบ้านนะพี่น้อง ดักหนูตามบ้านครับ เวลาเขาใส่เงีย นะครับใส่ข้าวสารเข้าไปในนี่เลยพี่น้อง ยังกระไดเข้าไปในนี่ ในฝาใส่ในนี่เลยนะครับใส่ในขวดแล้วก็ปิดฝาเลย ปิดฝาเลยพี่น้อง นะครับแล้วก็ไปวางไว้ นะครับแล้วก็ไปวางไว้น้ำตู้เสื้อผ้าน้ำข้างตู้ข้าง เตียงข้างเฮาเนี่ยครับพี่น้องวางเวลาวางเอาได้นี่ลง วาง นะพี่น้อง เวลาใส่ต้องวางแบบนี้นะพี่น้อง เวลาใส่เฮาก็วางแบบนี้ วางแบบนี้ วางแบบนี้เลยพี่น้อง เราก็จะเข้าไปในนี่แล้ว เข้าไปเข้าไปกินเขาในหันแล้วมันก็ออกบ่ได้ เข้าไปแล้วเขาได้แต่ว่าออกบ่ได้ นะครับประมาณนี้ครับพี่น้อง โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยครับทำง่ายๆครับเป็นแนว ครับอุปกรณ์ก็มีแค่แค่ สองอย่างเองนะพี่น้องมีขวดนะครับขวดน้ำเฮานี่ครับพี่น้อง แล้วก็ท่อ พี วี ซี ประมาณนิ้วหนึ่งหรือสองนิ้วก็ได้เนาะพี่น้องเพราะมันเข่าลมนะครับ นะครับ แล้วก็ เจาะหูตรงกลางให้มันหลมท่อ พี วี ซี แล้วก็ แดกท่อ พี วี ซี เข้าไปตัวที่ทางตัดนะครับทางตัดที่เขาตัดเฉียงนะครับแดกเข้าไปในนี้ แล้วก็ใส่กาวร้อนไอ้ใส่กาวฮ้อนนะใส่ปืนนะครับกาวฮ้อนเนี่ยยิงยิงยิงไว้นะครับยิงไว้ตู้ตรงนี้ แล้วก็ใส่สายรัด นะครับสีขาวเฮานี่แหละพี่น้องเนี่ยใส่สายรัดนะครับสอดเข้าไปแล้วก็รัดให้มันสีแน่นๆไว้จักหน่อย นะเพื่อมันจะบ่ได้หลุดน้ำหนูหม่นเข้าไปนะครับ นะครับเพื่อมันจะบ่ได้หลุดนะครับเนี่ยครับเวลา เวลาเข้าไปมันจะบ่ได้หลุด มันแน่นมันจะบ่หลุด ครับเนี่ยมันจะบ่หลุดนะ นะครับ อันว่าอันถ้าเขามาบนดึงบ่แน่นมันจะหลุดนะอันแน่นๆจักหน่อย แค่นี้ครับพี่น้องแล้วเขาก็ ใส่อาหารเข้าไปในนี้เนาะ นะครับหนูน้อยบางเทีมันจุนจานแต่มันแลน บางเทีหันมันไหลดีน้ำเฮียนน้ำซานเขานี่แปลว่าได้นอนพี่น้องมันกัดกันสวดซาดสวดซาด เนี่ยครับใส่ตัวนี้เลย ครับเขามันที่เขาไปกินเนี่ยเขาไปแล้วออกบ่ได้ นะครับแน่นอนครับสุดยอดลองไปใส่เบิ่งครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็นำเคล็ดลับดีๆนะครับมาฝากคือเก่าครับผม ก่อนที่ นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กำลังใจกันคือเก่านะครับ นะครับมีอย่างดีๆก็ที่พ้อกันในช่องของเขาคือเก่าครับกับคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดนะครับเนาะฝากไว้นำพี่น้อง ใส่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคือเก่าครับเมื่อคลิปใหม่ๆมาสิบ่ได้พลาดนะครับเนาะ ครับนี่แนวใส่แนวดักหนูตามบ้านนะครับผม แนวมันมากัดหมอนกัดเสียเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ